บัดนี้วันที่9ก้ามีนาคมสองพกสแปดครั้งที่6กสบข้าพเจ้าานนันทวุฒิสงเกตขอถวายเสียงสดสลายายพระภัสร์พระบาลีเต้ามนต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมะบูชาสังฆบูชาละอาจารย์อยาบูชาเด็กคูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจอในอาคารปยนชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทินหนึ่ง

สองบทบูชาปัญจตาตายิมีนาสสกัลินาพุทังอภิปุเชยามายิมีนาสสกัลินาธรรมอภิปุเชยามายิมีนาสสกัลินาสังฆังอภิปุเชยามะสามบทลาปัญจาตายอาลังสัมมาสัมพุทโตภควาปุตังภควาตังอภิวาติมีสวะขาโตภควาตตมโมธรรมังนามาสามิสุปัติปันโนภควาโตสาวกะสังโฆสังฆังนามามิ สี่บทสวนมักการสิทิการฐานะมุตสสังวตวโทสะมสัปุตสาณามตสาสัวตัวแล้โสะมัสสัมปุตสาตสรตวลโทสัมมาสัมปุัสาะบทสวดไทสันนักมนปาุทังสนนังกัจามิตามังสนนักจามิสังฆังสนนักจามิตุเตียมปิพุตังสนนักจามิตุตียมปตามังสันนังกัจามิตุเตียมปสังฆังสนนัก็จะามิตุเตียมปิพุตังสันนังกัจามิตเตียมีตามังสันนังกัจามิตเตียมสังฆังสนนัง โอกบทบทสวดสัจจคิริยคาถานาทีเมื่อสันัิยังพุทโธเมสานังวาังเอเตนาสัจจวัตินะสุติเมงตุสสะพทานาทีเมื่อสันัิยังธรรมุเมสานังวาังเอเตนาสัจจวัตินะสุติเมงตุสสะพทานาทีเมื่อสันัิยังสังฆ์เมื่อสานังวาังเอเตนาสัจจวัตินะสุติเมงตุสัะพตาเจ็ดบทสวดมาสมัยยาสูตรเอวมิสุขังอกังสมัยยังพักวะสัจคิสุวิยานาทีกับปีละวัตุสัมมมาวันิมาต่ปิกุสัง

ဝုန်တေပကဝန္တံသနသနယဘိကုသံဃံယာယနုနမယံဘိ दे ယေနပကဝဝေနုဘာသံဃာမတေနုဘာသံဃံရာမယမဥပသံဃမိတဝဘဂဝတောသန္နိတိပチェကတပိုင်ဆိုင်းယမတေခလာကောတံဒေဝတာဇယတာပိနာမဘာရေဘာလဝါပုရိသောသမသိတံဝါဘာသာရေယမသနိတံဝါဘာသံသိစေယေဝေဝိဝစုတံဝါသီစုတေဝေသဝန္တရဣဒံဘဂဝတောပဒတောပတူလဟံသဝတခောတာဒေဝတာ ปะกวางตังปะกวางตังอภิวาเดตาวาอ้กามันตังอาตาสุเอกามันตังที่าโ่งคุยกาเทวตาปะวัตุสันจีสันดิกีมังคตังอาปัสีมาสมมาโยปะมันนัชมิงเดวะกายาสัมมาคตังอาสัมาจิมังตัมมาสัมายังตังกิทังกิตายวะปะัญสีตาสังคังตีอาตาคุณปัญอาทวะตาปะวัตุสันดิกีมังคตังอาปัสีตาลักไอ้กบุษมาถังโสจิตังอาตานุปุชุกรรมังสุชาติวันิดานิคา ဧတောဝိဒာတိယ ानी ကန္တိပတိတတိအန္တခောဘန္တာသေဝတာဘဂဝတောစန္ဒိကီမင်္ဂတံအပါသိသေတဝတိလံသေတဝပလိကံယိနခီလံဟာအာကျမမေစာတေစလံတိသုဒာဝိမာလာကျူမတာသုရန္တသုတန္တသုစွနကတေယတာခောဝဘာလာတိဝတဘဂဝတောစန္ဒိကီမင်္ဂတံအပါသိယေကျေယေပုတ္တနာနန္ခတာစေနေဂံိစန္တိအပယဘူမိမဟာယာမနုဿံတေဟံတေဝကယံ ຍ່າງບໍລິໂພເລສັນນິ દે ຍະນະຮອບກາວະຕາປະກວາພິກຸມມະນເທສິຍຍໂພຍນະພິກະເວດາສໂລກາຕາໂຊເທວະຕາສັນໄຍສັນຕິບໍລິດາວຸດິຕັດສະງະຕັງຄຊະຍະອິພິກຸຊັງກັງຈະເຍພິເຕພິກະເວອັງອິສຸວັດອະຕິທາມန္ຕານະນັງນຸຊະມະຊຳມຸດທາເຄສັມພີພະກວັນທານັງອິຕະພະນະມາຍິວະຕິວະທາສັນຕິບໍລິດາອິສຸຊາຍະກາພິມະຍັງອິຕັງອິເຍພິເຕພິກະເວພະວິສັນຕິອະນາຄະຕະມັນ ขานังละตัวสามสามปุตเตสัมเป็ปักวันตานังอิตามะไม่ยีวติวตัสันติปนิตาปวิสันติสายตาปไมายังอิทนาอิอาจิสีสามิปิกเวติวะกายานังนามานิกิดนายิสามิปิกเวติวะกายานังนามานิเตสิสามิปิกเวติวะกายานังนามานิตังสุนัตสัตสาตุกังมนาสิกขโลวะาบาสินสามิเตเอวังปันเตติโกเทปิคุปักวันปักวโตปปจโสโสเอุปักวอิตาตาบูจะ สิโลกามานุกัตสามมิยะทานพูมาตาตัสสิตาเยสิตาคิลิกาพะลังพัยนันต์สัมมาหิตาปปุตุสิงหะสาลีนาโลมาหังสัปิสัมพุนาอุตาตัมนะสาลสุตาวิปัสสนนัมนาณามนาวิลาวิดาปิญญวัปปัญจสัตย์ยัตวาคัลวันิกาปิลาวัตวิจตวามัจยุสัตาสามวะกิสันตานิลัติธีมาคัจยาปิกันตาติวิจนาตาปิกาบู Tehi apa ma kalung untuk tawa pun tak sah sah samba tulang ujian nang amanu sana nang tak sah nang taman tangkosa sah sah ling tak sataling tang nang amanu sah sah nang mantang suah apa taman tangkut itu sah sah bahu yang awu tap jah sah bang kita wana cakuma. tatu tahi sama kesah sah ni lah tehi wakaya bi kan tahi wijan ada bi kau ye wong kita किं लाई अनुपुपासो स साता समासा वैयखा पुमागापीला वदवा दिनीमंतो सतेमंतो वनो वंतो यासानी नोमतमना बीगा मुबी कुन्या स्वामी तिमनान सासांगासा इमावता याखा ननंदवाणी नो दिनीमंतो सतेमंतो वनो वलो यासानी नोमतमना बीगा मुबी कुन्या स्वामी तिमनान साताकिला पीसासा याखा ननंदावाणी नो दिनीमंतो सतेमंतो वनो वलो यासानी नोमतमना बीगा मुबी कुन्या स्वामी तिमनान yet ketego so, pa ba sang sang ha sa, ha sana yakana nandamani no yiman to so de manto wa na manto ya san de no motama nabi ga mo bigunan sami ting manang sa, we sami na patya sa ta yakana nandawani no yiman to so de manto wa na manto ya san de no mo bigunan sami ting manang umbi lo lasa kai ko we puja san ni we sanang binyo nang sata sang ha san yakana way sa te umbi lo lasa kai ko so ba sami ting manang ปริมาจจติสังราชาตัาลัตโตภาษาสติการท้าพันนางติปติมหาราชายาสันสิสุปต้าปิตาสภาวะหินนั้มาเมัอนภราอิติมันตสุนติมันตวานาวัตยาสันดินมัมานิกามุทิกุณัสามิดมานังตะกินังจิสังราชาวิลูตัดภาษาสติคุมพาตาคุมพาธานางติปติมหาราชายาสันสิสุตปิตาสภาวะหินนัมาเมันรา ဒီဒီမန်နိုဇာဒေမန်တော်န13ရာနဲ့ရောမောတာမနဘီကမုံဘီကုံဆောင်မိဒီမန်နံပါသိမချာတိဆန်းရာชาဝီလူဘာကောပအသတ်သေနာခာနံအ திப တိမဟာရာဇာယသံစီဆိုးပုဒ်တာပိနသဘဝဝိနာနမမိုင်မဟာဒီဒီမန်နိုဇာဒေမန်တော်နမလောရာနဲ့ရောမောတာမနဘီကမုံဘီကုံဆောင်မိဒီမန်နံဂူတလန်ချာတိဆန်းရာကူဝီလူတာပသတ်သေခာနံအ திப တိမဟာရာဇာယသံစီဆိုးပုဒ်တာပိတသဘဝဤသာနမမိုင်ပါဒါ เยเดมังคาวุเตมังตโรมะนะวันโตยาสานินุโมตัมมานาปิกะมุงวีรุนังสัมมิติงวันังอุลีมะติสังตะตะตะโตนะสิทักสินะวิลัคโกปะติเมนะวิลุปะโกกุเวโลจลังติสังจัตาโรเตมะราชาสัมมาตาจะตุวติสาตะตะมานะอะนสุวะนิกะปิละวะตะเวทเอสังมะยะวินวนะสาโควาจานิกานสังตะมายาปุเดนทุเวทเอนทุวิปุญญะวิปุโตสาจันตะโนกะเมมตะมะเสโตจากินุมันโตนิมันตุจะ ปานาโตปามันโยจังเทวาสโตจะมาตารีจินตาเสโนจะคันทัโบนาลาลาชาเสโนสัมภาอาคุปัญจสิโคเชวัดติม พายุสุิยาพัสสังอิเตจันยิจาลาสานุกันตาตาพัสสนาลาจุบิมุต้ามณัปิกะมุกิโญยังสามิติมนังกตะคุณาปัสสนาครับิสลาสังตัสสกาครบาลาสตาลาคูปายะคาสังยาติปิยามุนาตาดานดาจาคุณานาคายสันสีโนยละวันโนมานาคุสุะคกาสามิติมนังเยนาคาลาสีสัสสหะลันติพิปปัติชาปักจิวิสุธาจักคุเวียยัสัตเตวะชนะมัตวะนัมัจชะปัตาจิตาลาสุปันนอิติ เสะนามังอาวะยันตานาคาลาสานามสีสุปันนาโตเข้มเข้มมากๆสีปุโตสนายิวาจายุมาวะยันดานาคาสุปันนาสาระมังคังสุปุตังสิตาวสีละเตนะสามุตังกสุลาสิตาปะตารวสวาสิเตนั้นโตยัศนเชโนกาลกัญชามะวิสมาอคสุลาธานาวิกาสาเวปากิตตสจกิตติจาปะหาลาโตนัมุติสานตันจับบุริ วปลีปุตานังสัพพีเวโจนา้มกาสันนัยวาลีเสนังลหูปันมุกปากคมุงสามยานีปันดันเทบิลูังสามิติงวนังอยาเทวาปัจจัยยาเตโชวายุตานาุงวาลุนาวาลุนาเทวโสมุมจยาสัสหัง mệt cả lũ na kai gara aku dewa yasa sinu tasi tata daraya sabina nanda wani noi diwanto seti mando wana wanto yasa santi numonta manati kemunge kunyang sami ting malang witu jati wasali jasa maca tuwi wijama jantaso manisatiwa jantam aku bulakita suyama so manisatiwa suyama aku bulakita nakanta so သာသေးဝေသာသနာကာယသပိနန္ဒဝနှင့်တော်ယေဒီမန္တောသေမန္တောဝနောဝတ္တယသန္တိနမောတမနာဗိကမုံဝိရဏံသမိတေမနံအတ္တကိုသာပုတေဝသနမရှိစင်္ကလီဝလိເຍວະအာလိသကာကြာလူຊາຈာဥမာပုပ္ပဝနိပါသိနောဝရုဏာသာတ္တမာຈာအာကျုဏာာຈာနေသံကာ ตัวเอเยาลุกจิลาคูวอาคูวาสวาณิสีโนตัสเศรษฐัสตากายาสเบนะนันตวานิโนอยติมันตุสติมันตุวานนาวันตุยาสานิโนมาตามานาเบกมุบิคุณังสามิติมานังสามานามาสามานามะมนุสย์ สามมนุสุดมายทีาบตุสิกาคูอาคูมโนปดุสิกาณัตคูอาลาโยติวายจัลุยยิตาวสีโนปะละกามาปะละคาคูติวายสันสีโนตัศเสติรัตตากายาสาบินันตวันิโนยิธิมันโตยิธมันโตวันนาวันโตยัสันเดโนมดามานาปิกรมุกิกุณังสามิติวันังสุขาคาลุมาลุนาอาคูเวกานัสสัโอตัดตัขังอาปาโมค้าคูติวาิจัจานาสัตตามตาละขัชามิสกายากายาสีโนสัตนาญาณอาคา Pasunod, your tips sa happy was at Kasi dito sa lakaya nino, na one to one. Yes, and then, nung muna manabi ka mong bigunan sa miting wanang kimiya, tu si tayang mga kataka, siya yas ino, sambit akala masay taso din na mga Lima na tinu ako, mataku, para limita. Kasi dito sa lakaya sa pinan ng lawan nino, idimandu, so, วันนัว <ri> ันตัวยาสันเดนโมดามานาบิกามุงกินนังสามิติงานังสัตติเดเดวานิกายสับปีนันนันดวานิโนนามันวายนาคันสุญเียจันยินสัตติสัสหาบาวุตปาวุทะสสัตติมังยีลังโขขานินามานาสวังดัชเโมุคตารังนาคังจันทวัดอาสิตาติดังสุปัมสุปัมมาปะนามตัวจับพุทธายดามัโุสังข์สันนังกุมารวดิโสจักโสบคาสามิติงานนังสัสสัมมาโลกานังมาปามิปามะ ติดใจอบาปันโนโชติมันโตวบีสมักราโยยสันสิโสตัสเศียาอิสนาหูปัญเจกาวะสาวัติโนเยสันจามัสจัตวาขาหานิโตบาลิวันิโตเตจชะสเปียปีกันตีสินิเทเวิสปามะกมบาลัสินาปิกามิปัญสักานาสามัาธิยังเอตากานาตาปันตตานากินาปัจามะตุโวสามันตาปาริวาเิธามาโวมุจิตาคุจิหนัง iti tatama seno no kanasin ang panina, tala, ta, la, kata, kata wana, sa na nga pesa yi pani na tala tala mahatya sa lang kata katawa na kay lawang yan na ba sa kuming kuna na yan doon sa wisi ko tata so ba siya wate sang kutuwa sa yang wase tap siya sa pangay sa sada, nilate, na siya kuma tato sa tasa wag isa na sinabi kanta tewi sana tabi เดจ้าเตจาพระมะรกาลุงการุ่งสุดสุตะวาพุทธสาสนังวิราราเขปบกามุงเนสังโรมตีสยุงสัเปวิวิสิตาสังขมาปายติตายาสังเสโนมจันติสาปพุตสาวกตสเสนสุตาต